สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมาเพาะต้นโคเกียนะคะ หรือว่าโคเชียนั่นเอง ตอนทำวิดีโอครั้งที่แล้วนะคะ แอดมินลืมอัปเดตให้ดูนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปวิดีโอให้มันละเอียดมากขึ้นนะคะ ตั้งแต่วิธีการเพาะการย้ายกล้าลงปลูกจนถึงเขา เอ่อ เป็นเปลี่ยนสีนะคะ ก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ก็จะเอ่อทำเป็น อี พี ไปเนาะ เดี๋ยวเราก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ วิธีการก็ง่ายๆนะคะ ก็แกะซองแล้วก็โรยปกตินะคะ นี่ก็คือดินที่เราจะใช้เพาะนะคะ จะโรยลงไปนะคะ ทุกคนค่ะ เพิ่งจะเพาะเมื่อวานนี้นะคะ แล้วเพาะในเฮาส์นะคะ เนี่ย ตอนนี้อากาศข้างนอกยังหนาวอยู่นะ แต่ว่าเมื่อวานกับวันนี้ค่ะ ร้อนจัดมาก ร้อนมากๆนะคะ <laughs> เข้ามาอยู่ในเฮาส์ไม่ได้เลย ทำให้ต้นโคเชียโคเกียของเรานะคะ งอกขึ้นมาแล้วค่ะ นี่เห็นไหม ต้นเล็กๆไหมคะ เนี่ยแดงๆนะคะ เนี่ยขึ้นมาแล้วนะคะ โอ้งอกเร็วมาก วันเดียวเอง เพิ่งทำคลิปไปเมื่อวานตอนบ่ายนะคะ ตอนที่เพาะขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอ่อรอให้เขาโตสักนิดนึงก็จะย้ายลงชำในถุงกระถางดำแบบผักพวกนี้นี่เป็นผักไทยนะคะ เราจะย้ายไปใส่กระถางแบบนี้เอาไว้นะ พอโตได้สักนิดนึงจะเอาลงปลูกนะ ผ่านไป สี่ถึงห้า วันนะคะ ตอนนี้ใบจริงเขาก็เริ่มขึ้นมานะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้เขาโตอีกนิดนึงก่อน เดี๋ยวก็จะแยกใส่กระถางใครกระถางมันนะคะ แยกเป็นกระถางละต้นนะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็จะมาย้ายต้นโคเชียหรือโคเกียนะคะ ของเราลงไปในกระถางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาย้ายกันเลย ฝนตกสองวันติดกันนะคะ แอดมินไม่ได้มาดู ตัวทากค่ะ เวลาฝนตกตัวทากเขาจะหากินพวกต้นไม้นะคะ แล้วก็มันแอบมากินต้นโคเกียของเรานะคะ ดีที่กินแค่ยอดๆนะ เดี๋ยวเราก็จะมาย้ายต้นกล้ากันเลยค่ะ วันนี้ไม่ได้เอากล้องมานะ ก็จะมือนึงก็จะถือกล้องมือนึงก็จะย้ายต้นกล้าให้ดูนะคะ เราก็จะเนี่ยเสียบ แล้วก็งัดเขาขึ้นมาแบบนี้นะคะ งัดขึ้นมาทีละต้น แล้วก็เอาไปปลูกทีละต้นนะคะ เราก็เพาะเสร็จแล้วนะคะ พอดีว่ากระถางไม่พอนะ ก็เลยจะให้เป็นปลูกเป็นกระถางละสองต้นสามต้นไปนะคะ เดี๋ยวพอตอนที่เราจะเอาเขาไปปลูกลงดินค่อยแยกปลูกนะคะ แต่สำหรับท่านที่จะเอ่อทำก็ให้ปลูกกระถางละต้น เอ่อจะดีมากนะคะ แต่วันนี้ละกระถางไม่พอนะ ก็จะปลูกแบบนี้ไปเลยนะคะ เพาะใส่ถุงดำผ่านไปประมาณสองอาทิตย์นะคะ ต้นเขาก็เริ่มมีใบมากขึ้นนะคะ แล้วหลังจากนี้เขาก็จะทยอยแตกใบแล้วก็แตกกิ่งแตกก้านออกมา แล้วก็จะกลายเป็นพุ่มนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีก อี พี หน้านะคะ อี พี สอง จะเป็นวิธีการปลูกลงดิน ไปจนถึงขั้นการให้น้ำการให้ปุ๋ยจนถึงเขาเปลี่ยนจากเป็นพุ่มสีเขียวๆกลายเป็นสีแดงเลยนะคะ ใน อี พี หน้านะคะสำหรับ อี พี หนึ่ง ก็จะคงต้องเอาไว้เพียงแค่นี้เนาะ เดี๋ยวค่อยรอมาติดตามกันในอีก อี พี ที่สองกันต่อนะคะ สำหรับ อี พี นี้แอดมินไปละค่ะ สวัสดีค่ะ